แน่ชัดหรือไม่แน่ชัดนี่คือเอาตัวเข้ามาก่อน เพราะว่าปกติถ้าครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเหมือนคนไปสอบหรือไปคัดเลือกทหารเนี่ยถ้าท่านบอกว่าติดคือติด ท่านบอกว่าไม่ติดก็คือไม่ติด คือหลวงลุงเชื่อถือได้อยู่ มาแต่ไหนแต่ไรคือถ้ามาถามเกี่ยวกับว่าได้ไม่ได้
อืม
คือส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่คือร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยทั้งร้อยที่มาถาม
อืม
คือคือตรง
อืม
บอกว่าถ้าท่านบอกว่าได้ก็คือได้บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยว่าเอาพา โยมผู้ชายมาถามลุงลุงเนาะเอา เอามาลูก
ค่ะคือว่า ก็คือว่าลูกลาออกจากราชการในกรุงเทพ
อือฮึ
แล้วหนึ่งคน คือยังไม่ได้ตำแหน่งที่คาดหวัง
อืมอืมอืม
ในปีนี้ ลูกจะซื้อกับ
งาน
ฐานะทางการเงิน ไป
อ่า
จะคือว่าฐานะทางเงินจะรุ่งเรืองในเงินที่ทำ
เอาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทพเจ้าเหล่าเทวดาขอจงตรวจชะตาลูกหลานว่า คือลูกหลานนี่แต่ก่อนก็รับราชการ ที่ลางานออกมาทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัว หลายๆอย่าง ปีนี้นี่ก็ถือว่าไม่ผ่านมาก็ว่ามันไม่ดีแหละ ทีนี้นี่การงานการเงินเขาจะกลับฟื้นตัวขึ้นมาได้อีกไหม ในปีนี้ครับ ในปีนี้นี่ลูกหลานที่กลับฟื้นขึ้นได้เพราะเอาเนี่ยคนผู้นี้ล่ะแล้วครอบครัวเพิ่นเนี่ย เอาตรวจตาเบิ่งดวงชะตาเบิ่งดูคันบ่เหนือบาปกรรมบ่เหนือบุญแห่งกรรมกฎแห่งกรรมก็ดี
กลับมาให้ได้
เอานิมนต์กันหน่อย คันว่าได้นี่นิมนต์แห้งๆกันหน่อยแห้งๆแห้งกว่านี้คันว่ามันสิฟื้นขึ้นได้
พาพี่หวันมาก่อน
แม่นแท้สิกันหน่อยแม่นแท้บ่ เอานิมนต์ทั้งผัวดูกันหน่อยกันว่าแม่น
จะทำเป็นหมด
เอานิมนต์หยุดกันหน่อย เอานิมนต์มุนทางซ้ายอีกรอบนึงทางซ้ายอีกรอบนึง
ก็คือเราทำ
ได้หรอก
พิมพ์ไปกระดาษสี่เหลี่ยม
จะดีขึ้นอยู่
เขียน x o x นี้เป็น
เพราะว่าคือ
เขียนบาง
ดวงชะตาในช่วงของพวกนี้
เนี่ยเข้ารายการเขียนว่ารายการที่หนึ่ง x o x รายการที่สอง x o d รายการที่สาม x o
เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้มันก็
ตามนี้เลยใช่ไหมใช่ตามนี้เลยเป็นกระดาษ
ว่ามัน
เอ สี่ สี่เหลี่ยมเลย เขียนรายการ
แต่ปีนี้ขึ้น
ก็คือสีดำอันนี้
ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นได้เอาเช่นหนึ่งว่าร้องหนึ่งกับเธอสองสามต่อ เอามันได้แท้ตีกันหน่อย เอากันได้แท้อยู่ซื่อๆคันเขาสีดีอีหลีเนี่ย บ่ต้องบ่ต้องไปอยู่ซื่อๆอยู่อยู่ตรงๆถ้าเขาสีถ้าเขาสีฟื้นขึ้นได้อยู่บ่ต้องไป
ถูก
เอาวันนี้ถามกลับไปเนี่ยเอาคันว่าเขาเขาว่าสิได้นิมนต์เขาหน่อย อันคือว่าเขาสิดีไปน่ะ
ถูก
หรือสิฟื้นเงินได้เอาขึ้นได้ตามเจตนาที่เขา เคย
ทำตาราง
ได้แท้นี่ขนม เอานิมนต์หมุนทั้งขวาทุกขนม
ใน อัน
หมุนทั้งขวาแห้งกว่านี้ขน่อยแห้งกว่านี้แห้งกว่านี้
ตัวหนังสือสีแดง
หมุนทั้งขวาหมุนทั้งขวาขน่อย
ใช้ Word ทำก็ได้ง่าย
อืมดีอยู่ลูก ดีดี
เก้าเลยครับ
ได้ได้
แม่ก็ก็จะส่ง
ได้ แต่
พระที่
ก็ขอให้
ให้กินมาทั้งหมด
สู้ พยายามสู้